สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Kim KunG Channel ทุกคน ซึ่งในครั้งนี้เราก็จะมารีวิว mod แปลงร่างในเกม Minecraft นะทุกคน ก็เราก็ได้รีวิวไปในวิดีโอสั้นหรือว่า short นั่นเองทุกคน ก็ใครยังไม่ดูก็อย่าลืมเข้าไปดูนะทุกคน และในวันนี้ก็จะมารีวิวแบบคร่าวๆทุกคน และใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง Kim KunG Channel ก็อย่าลืมกดเข้าไปกดติดตามด้วยทุกคน และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทุกคนนั้นเราเข้าไปดูกันเลยทุกคน ไปโยโฮไปกันเลยไป โอเคทุกคนมาเดี๋ยวจะมาเริ่มรีวิวกันได้เลยนะทุกคนโอเคนะก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วทุกคนก็สามารถเข้าไปดูในวิดีโอนี้ได้ทุกคนมา เราจะวางชาวบ้านลงไปทุกคนแล้วก็เราคลิกที่ตัวชาวบ้านทุกคนกดที่ตัวชาวบ้านทุกคนนี่มา แล้วก็ตัวเราก็จะกลายเป็นแบบชาวบ้านวิลเลจเจอร์ทุกคนนี่ไง แล้วก็แบบเนี่ย เราก็จะกลายเป็นแบบชาวบ้าน ไอหัวโล้นอ่ะ ก็เราก็สามารถที่จะแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆได้ด้วยทุกคนนี่มาจะแปลงร่างเป็นวัวในเกม Minecraft ทุกคนมา วัวใช่ปะ มานี่มา วัวมา ปึ๊บนี่ทุกคน แล้วก็จะกลายเป็นวัวนะทุกคนนี้โอ้โหโคตรสุดยอดเลยอ่ะ มอดนี้แบบ ใครก็อะเอาใครอยากเอาไปเล่นก็สามารถเอาไปเล่นได้เลยทุกคนนี่มาแล้วก็ จะลองกับ creeper ดูทุกคนมา creeper มา creeper มาแปลงร่างเป็นคนก่อนทุกคนแล้วก็ กดที่ตัว creeper ป๊าบนี่เราก็จะกลายเป็น creeper นั่นเองนะโอ้โห creeper เนี่ย เขียวๆไม่มีมือ <laughs> ไม่มีแขนนะโอเคทุกคนมา จะแปลงร่างเป็น อะไรดีเราจะแปลงร่างเป็นผึ้งละกัน โอเคมาแปลงร่างเป็นผึ้งเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อเนี่ยแปลงร่างเป็นคนละ โอเคมา โอเคผึ้งมาอยู่นิ่งๆดิอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆมา โอ้โหอยู่นิ่ง โอ้โหมาวางที่ดอกไม้แล้วกันนะ เผื่อมันจะได้แบบอยู่นิ่งๆไงนะโอเค ตรงนี้มาก็กดที่ผึ้ง ทำไมกดไม่ได้อะฮะ เฮ้ยทำไมกดไม่ได้ สงสัยน่าจะ ไม่สามารถทำกับผึ้งได้ทุกคนแล้วก็มาดูแกะดีกว่านี่ทุกคนแล้วก็ เป็นแกะแล้วทุกคนนี่ทุกคนแล้วก็เวลาเรากดย่อทุกคนเนี่ยมามันก็เป็นท่าทางของการกินหญ้าของแกะทุกคน โอเคเนี่ยโอ้โหโคตรสุดยอดเลยอ่ะ มอดนี้ก็สุดยอดเลย เราจะ แปลงร่างเป็น อะไรดี แปลงร่างเป็น เป็นเบลสละกัน นี่ทุกคนนะเบลสนะ แล้วก็ แปลงร่างเป็นคนก่อนแล้วก็กดที่เบส นี่ครับทุกคนแล้วก็ เราก็จะกลายเป็นเบสทุกคนแต่มีสิ่งที่น่ารำคาญนั่นคือไฟมันมักจะอยู่บนหัวทุกคนแล้วก็เวลากดย่อมันก็จะบินด้วยทุกคนนี้โอ้โหโคตรสุดยอดเลยอะ ดูดิ สุดยอดมากเนี่ย ทุกคนโอ้โหสุดยอด สามารถที่จะเอาไปเล่นได้ทุกคนเนี่ยเฮ้ยแต่ไฟบนหัวแบบรำคาญชิบหายเลย โอ้โหมีวิธีแก้ไหมเนี่ยโอ้โหโคตรรำคาญ ดูดิ แล้วก็เนี่ย แต่เรายังไม่รู้วิธีการยิงไฟของ Blaze ตัวนี้ทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแปลงร่างเป็นอะไรดี แปลงร่างเป็นอะไรดี แปลงร่างเป็นWither ละกัน Wither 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 นะหัว skeleton โอเคอ๋อนี่ไง แล้วก็ มา เริ่มเลย นี่แล้วก็ไปวาง แล้วก็นี่ ทุกคนตอนนี้กำลังจะระเบิดแล้วทุกคนเราจะกดที่มันนะ เราจะกดไม่ได้ก่อนตอนนี้แบบมันกำลังจะ กลายร่างเป็นคนนี้ไงกลายร่างเสร็จแล้วทุกคนแล้วก็กดที่ตัวมันเลยกดที่ตัวมันเอาเดี๋ยวทำไมกดไม่ได้วะ อ๋อรู้สึกว่า Wither มันจะไม่สามารถที่จะกดได้ทุกคน นี่ โอเคทุกคนมาคือ ตัวต่อไปนะโอเค Ender Dragon โอเคนะแล้วก็นี่ Eye of Ender มา โอเควางก่อนปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ ป๊าบ ป๊าบป๊าบ เอ้ย นี่โอเคทุกคนป่ะ เข้าไปกันเลย โอเคนะมา เราจะขึ้นไปข้างบนกัน ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปดิ โอเคทุกคนเราก็ได้ขึ้นมาแล้วทุกคนนี้มา เจอ Ender Dragon ด้วยทุกคนมา มันนี้ก็สามารถแปลงร่างเป็น Enderman ได้ด้วยทุกคนนี่ เนี่ยทุกคนสามารถแปลงร่างเป็น Enderman ได้ด้วยนะ นี่ดูดิโอ้โหสุดยอดเลย โคตรดีอะมอดนี้บอกเลยโอเคแปลงร่างเป็นคนก่อนนะ เราจะแปลงร่างเป็น Ender Dragon นะทุกคน นี่มา รีบเลยนะ Ender Dragon มันน่าจะไม่ลงไปตรงนั้นทุกคน ไม่ต้องตีไอเนี่ยไอคริสตัลอะที่มันแบบเพิ่มช่วยเพิ่มเลือด มังกรอะ รู้สึกว่า มันน่าจะหมดแล้วโอเคทุกคนมา เดี๋ยวเราจะมารอ Ender Dragon กันทุกคนมานี่ไงมันมาแล้วกด เดี๋ยวทำไมมันไม่ได้อ่ะ อ๋อทำไมไม่ทำไม่ได้ สงสัยไอ้พวกบอสอะไรพวกนี้ทุกคนมันไม่สามารถที่จะแปลงร่างได้ทุกคนโอ้โห โคตรเสียดายเลยอ่ะนึกว่าจะได้เป็น Ender Dragon ซะอีกโอ้โหทุกคน โอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็ต้องจบไปเพียงแค่นี้ทุกคนก็หากใครชอบคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยทุกคนก็ไว้เจอคลิปหน้าทุกคนก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไว้เจอคลิปหน้านะครับ